มีโดดมาหน่อย โดดมาได้ยังไง อันนี้ไม่มี แต่มีอันนี้มีโดดมา นั่นเห็นไหม มีโดดมาหน่อย อันนี้ตรงนี้ไม่มีทั้งๆที่มันเป็นชิ้นเดียวกัน
ครับ
โดดตลอด มัน28 30กราฟมันค่อยๆขึ้นเห็นไหมล่ะ
อืม
นี่
แสดงว่ารั่วอยู่แถวคอเนี่ยเหมือนกับไอ้นู้นน่ะที่มันอยู่ตรงคอไง
ใช่อยู่ที่คอผนัง
คอคานน่ะ
คอผนังเลยอยู่ที่ผนังแต่คอ
ใช่มันเหมือนกับมันซุดอะนะ
ใช่แล้วมันฉีกออก
มันจะแบะแบะออกอะนะ
แบะออก ไม่จริงๆแล้วที่นี่มันไม่ซุดไง ที่นี่มันไม่ซุดพื้นมันไม่ซุดของบ้านคุณท่านมันไม่ซุด
ใช่คือมันไม่ซุด
ถ้าพื้นมาซุดมันก็ยังมองออกใช่ไหมว่ามันจะฉีกตรงไหน
อืม
อืม จะบอกใต้ดินมันซุดมันก็ไม่ได้ซุดบ้านของท่านไม่ได้ซุดเลย อืม
บ้านหลังเนี้ยมันซุดฝั่งนู้นเป็นหลัก
อืม ไม่ขึ้น120 30กว่า 80กว่าตำแหน่งรั่วอยู่ ประเด็นครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดกับวิดีโอ ประเด็น บ้านหลังนี้กระเบื้องตัวนี้ หาไม่ได้ ลูกค้าไม่ต้องการที่จะ ทำให้รื้อให้กระเบื้องเสียหาย กระเบื้องมีมูลค่า แต่ประเด็นคือปัญหารั่วอยู่ตรงนี้ ครับนี่คือโจทย์ นะครับ มั่นใจแล้วว่าอยู่ตรงนี้แน่นอน นะครับ แต่ทีนี้จะทำยังไง เพราะถ้าเกิดว่าท่อเนี่ยมันเคยต่อ มันน่าจะต่อออกมาประมาณอย่างนี้ หรือมุดจากตัวบ้าน เพราะเหมือนอันนั้นนะมันมุดจากตัวบ้านมา มุดจากในบ้านออกมามันไม่ได้มาเดินข้างนอก แต่ยังไงสุดท้ายเราก็ต้องไปไล่ซ่อมจากตรงนี้อยู่ดี
คือขอให้มันเจอเราต้องเอาเราต้องเปิดแผลก่อน
ใช่คือถ้ามันรั่วถ้ามาเดินท่อข้างนอก เราเปิดแผลยังไม่เสียดาย
ถูกต้อง
ใช่ป่ะแต่พอมันเดินท่อจากข้างในบ้านแล้วเปิดแผลไม่เจอท่อเราต้องสกัดให้มันเจอไอ้ท่อในผนังนี้อยู่ดี โอเคเดี๋ยวเราไปดูในบ้าน
เรา ลองดูข้างในอีกทีเช็ค
ไปดูในบ้าน
balance เช็คก็ให้เช็คให้ชัวร์ว่ามันตรงนี้มันดังขนาดไหนยังไงไง
นี่ด้านบนนะ
ครับ
ขึ้นแค่17
ครับ ครับ
นี่คือที่ผมฟังใช้แท่งฟังผมไม่ได้ยินท่านเห็นป่ะ
อืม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 แต่พอที่ฉันคลื่นมันบอก
ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันขึ้นแต่ว่ามันขึ้นแค่17
อืม
เนี่ยไม่ขึ้น
ครับ
20กว่า40
ครับ
ตำแหน่งท่ออยู่นี่ท่าน นี่50แต่พอเข้าไปมุม
เหลือน้อยเพราะว่า เดี๋ยวลองซูมหน่อย
ซูมนี่แอลแผลอยู่นี่
คูณ 3นี่เห็นชัดๆเลย
โอเคเห็นไหมซูมไหมโอเค โอเคเรียบร้อยครับ
ถ่ายไว้
เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับงานนี้ก็ ตอนแรกจะทำให้เนียนกว่านี้แต่ว่าพื้นที่ลูกค้าจำกัดครับ
ครับไม่เป็นไร
ครับ
ผมหยวนได้เพราะว่า มัน เอาประโยชน์ใช้สอยแล้วล่ะตอนนี้
เพราะว่าเราเสียดายกระเบื้องกัน
อืมอืม
นะโอเคครับ เอ้ามาปิดคลิป อย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเองานสำรวจหาน้ำรั่วโทรมาได้นะ แต่บอกเลยก่อนนะเรามีค่าเดินทางเสมอ โอเค บ๊ายบาย